สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมรายการ Isan Fusion รายการที่จะนำพาทุกท่านไปพบและไปสัมผัสกับวัฒนธรรมของชาวอีสาน นั่นก็คือวัฒนธรรมการกินของชาวอีสานนั่นเองค่ะ ดิฉันอาจารย์แป๋วบุญยนุชสุทธิอาจ อาจารย์ประจำสาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี รับหน้าที่เป็นพิธีกรและจะนำพาทุกท่านไปพบไปสัมผัสไปชมการประกอบอาหาร วัฒนธรรมการกินของชาวอีสานอาหารอร่อยอร่อยในรายการของเรานั่นเองค่ะ เมื่อตอนที่แล้วนะคะ เราได้รับชมการประกอบอาหารแกงเห็ดแบบสดๆกันเลยค่ะ น่าทานมากๆเลย และในวันนี้นะคะ เราจะมีเมนูอะไรนั้น วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาคอยแนะนำและก็มาประกอบอาหารให้เราชมด้วยค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์นงนภศรทองศิลา อาจารย์ประจำสาขาวิชาอาหารและบริการ คณะเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีอาจารย์หยกนะคะ ขออนุญาตเรียกอาจารย์หยกนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกันคะอาจารย์หยก
สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำประกอบอาหารนะคะจาก กบนะคะโดยเมนูอาหารที่เราจะประกอบกันในวันนี้เนี่ยเป็นเมนูอาหารที่ชาวอีสานคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือป่นกบค่ะ
ค่ะ โอ้โห น่าทานมากๆเลยนะคะ อย่างที่เราเห็นด้านหน้าใช่ไหมคะอาจารย์หยก
ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะก็คือตัวอย่างเมนูอาหารในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้อยากจะทราบค่ะ พอพูดถึงกบเนี่ย อยากจะทราบว่ากบเนี่ยจะเจริญเติบโตในช่วงฤดูฝนใช่ไหมคะ แล้วกบที่เราเห็นกันทุกวันนี้ที่เรารับประทานกันทุกวันนี้เนี่ยมันมีกี่สายพันธุ์คะอาจารย์
ค่ะก็เมื่อเราเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยนะคะซึ่งเป็นฤดูกาลที่มีความชุ่มฉ่ำนะคะพืชผักก็อุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็สัตว์น้อยใหญ่เนี่ยก็ต่างออกมาดำรงชีวิตนะคะซึ่งหลังจากที่ฝนตกเนี่ยค่ะอากาศจะเย็นสบายนะคะชาวบ้านเนี่ยจะออกหาอาหารนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกบค่ะเพื่อนำมาประกอบอาหารแล้วก็นำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะโดยในประเทศไทยอะค่ะเราสามารถพบกบได้ถึง38ชนิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห เยอะมากๆเลย
โดยที่มี3ชนิดนะคะที่เรานิยมเลี้ยงแล้วก็รับประทานนั่นก็คือกบนากบจานแล้วก็กบภูเขานะคะแต่ว่า
ค่ะ
ชาวอีสานเนี่ยค่ะจะนิยมแล้วก็คุ้นเคยกับการรับประทานกบนามากกว่ากบชนิดอื่นๆค่ะ
ค่ะ กบนาหาง่ายสุดแล้วใช่ไหมคะอาจารย์หยก
ใช่ค่ะ
โอ้โห ทีนี้นะคะ เชื่อได้เลยว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่เคยลิ้มรสเนื้อกบมาก่อนนะคะ
ค่ะ
บางท่านอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะ ว่ากบที่เราเห็นรูปร่างหน้าตาที่ไม่ค่อยสวยงามมากนักเนี่ยสามารถนำมารับประทานได้และอร่อยด้วย
ค่ะ
อยากจะให้อาจารย์หยกช่วยอธิบายลักษณะของเนื้อกบและก็รสชาติของเนื้อกบสักเล็กน้อยค่ะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะรสชาติของกบนาแล้วกันนะคะกบนาเนี่ยค่ะจะมีรสชาติหวานกว่ากบชนิดอื่นๆนะคะแล้วเวลานำมาประกอบอาหารเนี่ยค่ะเรามักจะแนมกับผักพื้นบ้านที่เราหาได้ง่ายตามท้องถิ่นแล้วก็ตามฤดูกาลนั้นๆนะคะซึ่งในสมัยก่อนคนจะไม่ค่อยนิยมรับประทานกบเนื่องจากว่ารูปร่างลักษณะของกบเนี่ยค่ะก็จะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แต่อาจารย์แป๋วทราบไหมคะว่าในปัจจุบันเนี่ยค่ะกบถือได้ว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งเลยที่เป็นที่ต้องการทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ค่ะ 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 อื
จนถึงขั้นที่ในบางช่วงเวลาค่ะ
ม ค่ะ
กบขาดตลาดกันเลยทีเดียวนะคะแต่ว่า
โอ้โห
เนื้อสัมผัสของกบเนี่ยค่ะจะมีลักษณะคล้ายๆกับเนื้อไก่ค่ะ
อืมค่ะ
นะคะแล้วก็อุดมสมบูรณ์อุดมไปด้วยโปรตีนแล้วก็แร่ธาตุต่างๆนะคะโดยกบ100 กรัมนะคะถ้าเกิดเรานำมาแต่เนื้อกบเนี่ยค่ะจะมีพลังงานสูงถึง 99 กิโลแคลอรี่นะคะซึ่งได้มาจากโปรตีน 89.2 กิโลแคลอรี่
ค่ะ
นะคะไขมัน 3.6 กิโลแคลอรี่แล้วก็คาร์โบไฮเดรต
โอ้โห
1.2 กิโลแคลอรี่ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งเลยค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ต้องการควบคุมน้ำหนักด้วยค่ะ
เรียกได้ว่ากบมีคุณประโยชน์มากมายเลยทีเดียวนะคะอาจารย์หยก
ค่ะ
กบเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตการกินการอยู่ของชาวอีสานเลยก็ว่าได้ค่ะทีนี้อยากจะทราบว่าชาวอีสานหรือชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเขานำกบมาประกอบอาหารเป็นเมนูอะไรบ้างคะ
ค่ะก็นอกจากเราจะนำเนื้อมาทำอาหารแล้วนะคะหนังยังเรายังสามารถนำมาตากแห้งนะคะแล้วนำไปย่างหรือทอดรับประทานเป็นอาหารทานเล่นได้ด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
ทีนี้นอกจากเราจะทำเป็นกบนะคะเป็นป่นกบแล้วนะคะเรายังสามารถนำมาทำเป็นอาหารอย่างอื่นได้อีกถ้าเกิดในภาคอีสานเราจะนิยมทำเป็นอ่อมกบลาบกบย่างกบก็ได้ค่ะหรือว่าถ้าเป็นภาคอื่นๆเราก็สามารถนำมาทำเป็นผัดกะเพรากบผัดเผ็ดกบกบทอดกระเทียมพริกไทยได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหมากมายเลยทีเดียวนะคะเมนูน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะแต่ว่าวันนี้อยากจะทราบแล้วล่ะค่ะว่าเมนูป่นกบของเราในวันนี้ทราบว่าจะมีการทำแบบอาหารฟิวชั่นด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาหารป่นกบแบบฟิวชั่นจะมีหน้าตาน่าทานขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราไปชมกรรมวิธีการทำป่นกบกันเลยค่ะ
ค่ะแล้วในลำดับถัดไปนะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีการทำป่นกบโดยเริ่มจากส่วนประกอบดังนี้ค่ะลำดับแรกนะคะจะเป็นเนื้อกบนะคะโดยเราจะนำกบนะคะมาย่างแล้วก็แกะนำแต่เนื้อนะคะลำดับถัดไปจะเป็นหอมแดงกระเทียม พริก น้ำปลาร้าต้นหอมผักชีและผักชีฝรั่งค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการคั่วหอมแดงกระเทียมและพริกขี้หนูนะคะ เราจะคั่วจนกระทั่งหอมแดงกระเทียมและพริกขี้หนูหอมแล้วก็เปลี่ยนสีค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะพักส่วนผสมทั้ง3อย่างของเราไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะซอยต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ ซอยเป็นท่อนเล็กๆนะคะ จากนั้นเราจะมาโขลก ส่วนผสมของเรากันค่ะ เราจะนำส่วนผสมที่เราคั่วไว้นะคะ ใส่ลงไปในครกนะคะ จากนั้นโขลกค่ะ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ ให้หยาบๆก็พอ ค่ะ และหลังจากที่เราโขลกเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่ตัวเนื้อ กบที่เราแกะไว้นะคะ จากนั้นเราจะโขลกให้เนื้อกบกับตัวส่วนผสมของเราเนี่ยค่ะ เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ โขลกจนกระทั่งเนื้อกบแตกเลยนะคะ แล้วก็เข้ากับส่วนผสมเครื่องให้ดีเลยนะคะ แล้วเราถึงจะใส่น้ำปลาร้าอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำปลาร้านะคะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะใส่ผักที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ ทีนี้เราเคล้าเบาๆนะคะ ก็จะได้ป่นกบค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราจะนำป่นกบที่ได้นะคะ ใส่ถ้วยค่ะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ ก็จะได้แล้วค่ะสำหรับป่นกบ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะนำป่นกบที่เราได้เนี่ยไปทำอาหารฟิวชั่นอีกหนึ่งชนิดนะคะ แล้วรอติดตามชมนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ป่นกบแล้วนะคะ เราจะนำมาทำอาหารเม็กซิกันชนิดหนึ่งที่เป็นที่รู้จักของคนไทยนั่นก็คือซาลซ่าค่ะ ส่วนประกอบจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะมีหอมแดงหั่นเต๋านะคะ อันนี้จะเป็นแตงกวาหรือว่าแตงกวาญี่ปุ่นก็ได้นะคะ เอาไส้ออกแล้วก็หั่นเป็นเต๋า มะเขือเทศหั่นเต๋า อันนี้เป็นมะเขือเทศราชินีสำหรับตกแต่งค่ะ แล้วก็จะเป็นพริกย่างนะคะ มะนาว ตัวนี้จะเป็นข้าวตังค่ะ ข้าวตังตัวนี้จะทำมาจากข้าวเหนียวนะคะ นึ่งสุกนำไปตากให้แห้ง เสร็จแล้วนำมาทอดนะคะ เอาไว้ใช้ตกแต่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นหนังกบทอดกรอบนะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวชิปที่คนเม็กซิกันนิยมรับประทานกับตัวซาลซ่าค่ะ นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่เราหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาหั่นมะเขือเทศราชินีสำหรับตกแต่งรอไว้เลยนะคะ แล้วก็ลำดับต่อไปเป็นพริกค่ะ พริกเราจะนำมาย่างนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับซาลซ่าของเรานะคะ เมื่อเราได้ส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาผสมตัวซาลซ่ากันนะคะ เริ่มจากการนำป่นกบของเรานะคะ มาใส่ในอ่างผสม หอมแดงค่ะ แตงค่ะ มะเขือเทศ เสร็จแล้วคลุกนะคะ คลุกให้ตัวป่นกับตัวส่วนผสมของเราเข้ากันนะคะ จากนั้นเราจะใส่พริกค่ะ พริกย่าง แล้วก็บีบมะนาวนิดเล็กน้อยค่ะ จากนั้น คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับซาลซ่า เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปแต่งจานกันนะคะ วันนี้เราเลือกใช้เป็น จาน เซรามิกนะคะ สีดำนะคะ เราจะนำพิมพ์นะคะมาตั้งไว้แล้วก็ตักซาลซ่าของเราลงไปนะคะ ให้ความสูงได้สักครึ่งหนึ่งของพิมพ์ของเรานะคะ จากนั้นเราจะต้องค่อยๆถอดพิมพ์นะคะ ทีนี้เราจะมาตกแต่งกันนะคะ เริ่มจากตัว ข้าวตัง นี้จะเป็นหนังกบทอดกรอบนะคะ แล้วก็ผักสีเขียว เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับซาลซ่าในสไตล์อาหารอีสานก็คือป่นกบนะคะ นี่ค่ะ
สำหรับวันนี้เราได้รับความรู้และก็ได้รับชมการประกอบอาหารกันสดๆในรายการนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอาหารที่น่ารับประทาน รวมถึงนำมาทำเป็นอาหารฟิวชั่นแล้วหน้าตายิ่งน่ารับประทานไปใหญ่เลยใช่ไหมคะอาจารย์หยก
ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์นงนภัสสรทองศิลา อาจารย์ประจำสาขาวิชาอาหารและบริการ คณะเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเป็นอย่างสูงที่มามอบความรู้ให้กับพวกเราทุกคนในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
และในตอนต่อไปนะคะ ดิฉันจะพาทุกท่านไปรับชมอาหารอีสานประเภทใด อย่าลืมนะคะ ติดตามรายการ Isan Fusion สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ดิฉันอาจารย์แป๋วบุญยนุชสุทธิอาจ และอาจารย์นงนภัสสรทองศิลา ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ป่นกบ